โอ๊ยเฮ้ยโอ๊ย เป็นไรอ่ะ
พี่เข้าตา
อีกแล้วเหรอโอ๊ย
ล้อเล่น
คนเลว คิดว่าอยากโดนน้ำยาล้างจานอีก
พี่ไทย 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 เมื่ออะไรเนี่ยพี่
ไม่ได้เหม่อ ดูเฉยๆ
ไป รีบยกอาหารไปที่งานเถอะครับ
ก่อนที่จะยกไปที่งานอ่ะฉันต้องชิมก่อนว่ารสชาติเป็นสับปะรดหรือเปล่าไม่ใช่เอาไปให้พระฉันแล้วรสชาติกินไม่ได้นี่ซวยเลยนะ
เป็นไงครับพี่
ก็งั้นนะ ขอข้าวเปล่าจานหนึ่ง
ฮะ อะไรนะ
ไปยกไปที่งานกัน
อ๋อได้โอเค พี่ไทย กินก่อนพระมันบาปนะครับ
รู้น่ะ ไป
ละสายตาไม่ได้เดินนำไปก่อนเลย
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง